Hello มาแววมาแววอะไรมามาแววมฤตยูมา <laughs> วันที่แปดมีนาคม ดาวมฤตยูย้ายจะเกิดอะไรขึ้นกับ เอฟ ซี คุยเรื่องดาวเข้าเรื่องดวงชาวราศีมิถุน ดาวมฤตยูย้ายจากภพลาภะมาที่ภพวินาศนะคะ เกิดอะไรขึ้น ชะตารอดพอดพ้นจากความวินาศชนะคดีความคุณอาจจะมีความเหงาอยู่ในใจใครที่เป็นโสดเลิกกับแฟนอยู่บ้านคนเดียวอาจจะอยากเลี้ยงสัตว์ อาจจะอยากเอาสัตว์เลี้ยงมาอยู่เป็นเพื่อนโดยเฉพาะ สัตว์ใหญ่อาจจะเป็นแบบสุนัขตัวใหญ่ๆนะหรือว่ากระต่ายพันธุ์ใหญ่ๆนะหรือไม่ก็ อะไรก็ตามที่ไม่ใช่สัตว์เล็กๆจะอยู่เป็นเพื่อนแก้เหงาให้กับคุณคุณจะเกิดความรู้สึกฟีลลิ่งแบบนี้บ้างในบางคนนะคะงานเบื้องหลังดีต่อเนื่องงานด้านกฎหมายงานด้านต่างประเทศงานแก้ปัญหายังคงเป็นงาน ที่มีคุณอนันต์กับชาวราศีมิถุนนะคะ ดวงคุณจะขึ้นลงแบบปรุดปาดเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงดีมากๆมีเกณฑ์ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่มีโอกาสสูง ตั้งแต่ วันที่หนึ่งมีนาคม และ สามสิบมีนาคม สิบเก้าเมษายน สามช่วงเนี้ย จัดการชีวิตให้ดีและ ขอให้คิดดีทำดีนะคะคุณมีโอกาส ได้เงินก้อนโตนะมีโอกาสสูงมากเลยนะ แต่ในขณะเดียวกันคนละเวลามีดวงดีมากๆมันก็จะมี อะไรที่เป็น ด้าน ดำมืดอยู่บ้างเพราะว่ามฤตยูมันหมายถึงหลุมดำคุณอาจจะมีการถูกทรยศ ให้ร้ายป้ายสี ความรักอาจจะต้องมีการจบจาก เพราะมฤตยูทับดาว ศุกร์ในเรือนวินาศเพราะว่าศุกร์เป็นเจ้าเรือน วินาศที่ที่ที่เขาจะมาเยือนอยู่เนี่ยผู้ใหญ่ ไม่เป็นใจจะมีการจากไปของคนใกล้ตัวความรักล้มเหลว นะ จึงยังไม่แนะนำให้ปลูกต้นรักในช่วงหกปีนี้ เน้นที่การเปลี่ยนแปลงแบบยกระดับความเป็นผู้นำผู้รู้ อยู่แล้วรวยจากหน้าที่การงานจากประสบความสำเร็จอย่างสูงจะดีกว่าถ้าคิดจะมีคู่ หรือคิดจะมีใครสักคนเข้ามาในชีวิตก็ขอให้มีลักษณะ ดูใจกันไปเรื่อยๆก่อนเพราะว่ามิถุน มีดาวมฤตยูโยกหลัง นะคะ และก็มีพฤหัสโยกหลังและก็มีเสาโยกหลังพลิกผันทั้งดีและร้ายไปในทางเดียวกัน มฤตยูที่มา สำหรับชาวราศีมิถุนนี้จะให้คุณมหันต์มากกว่าให้โทษอนันต์ดังนั้น รู้ดาวรู้ดวง เราก็จะรู้แนวทางแผนที่ชีวิตของเรา รอดปลอดภัยนะคะมันจะรอดปลอดภัย สิ่งหนึ่งที่ยังต้องเตือน ก็คือ คุณอาจจะรู้สึกว่าแหมทำไมมันได้อะไรยากจัง แต่บางทีก็จะได้อะไรแบบง่ายๆแบบงงๆเหมือนกัน คุณจะรอดพ้นจากความเสื่อม นะคุณจะเสียเงินกับการถูกหลอกถูกโกงด้วย คุณจะได้เงินมา ง่ายๆ สิ่งที่คิดว่าไม่ได้ก็จะได้ สิ่งที่คิดว่าจะได้ก็กลับไม่ได้อะไรเงี้ย คุณจะเจอเหตุการณ์ประหลาดเกี่ยวกับเรื่องการเงิน อย่างไม่คาดฝัน ความรักต้องเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ คุณจะมี sixth sense เองอะชาวราศีมิถุนเนี่ยเดี๋ยวคุณจะเจอ sixth sense ในการหาคู่คุณเอง คุณคุณใคร มิถุนที่ อายุเกินเกินเลขสี่ขึ้นไปแล้วเนี่ยจะคิดได้ตัดสินใจถูก นะจะตัดสินใจถูก แล้วก็จะทำให้คุณเนี่ย รุ่งเรืองรุ่งเรืองไปยาวๆเลย ห้าถึงหก ปีเต็มๆ ดังนั้นชาวราศีมิถุนกรุณาเอาคลิปของมฤตยู ไปฟังคู่กับคลิปของดาวเสาร์ แล้วเอามาประกอบวางแผน ชีวิตการเงินของคุณให้ดี จริงๆมิถุนเนี่ยงานของคุณนะจำไว้นะอย่าอยู่กับที่ คุณเป็นคนธาตุลมนะคะมฤตยูก็เป็นลมนะแล้วเสาร์ที่ย้ายก็ไปอยู่ในธาตุลมคือคือภพ ของราศีกุม ดังนั้นก็คือลมเยอะลมแรง ถ้าคุณนั่งอยู่กับที่คุณจะโดนลมตีตก ดังนั้นคุณต้องเดินทางทำตัวให้ถูกกับดาว แล้วชีวิตจะรุ่งเรืองไม่มีวันตกต่ำและขออยู่ในศีลธรรมความดีนะคะ ขอบคุณที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ วันนี้ไปก่อนขอให้มิถุนโชคดี บ๊ายบาย